จะไปปลูกไว้ที่ดอกลูกเฮ็ดขนมขาย
ได้จำจำขี้ดินเจเดน
ไป โอ้มันจำคือเรื่องกับเที่ยวอยู่บ่
เอามันสิเป็นหยัง
คุณได้แล้วน้อยนึง ยางช้าๆยางช้าๆขอโทษนะคะ โอ้ย
อ่ะ
คุณได้แล้วน้อยนึง ยางช้าๆยางช้าๆขอโทษนะคะ โอ้ย
<laughs> ได้กระตาหนึ่ง
เออกระตาหนึ่งนี่แล้ว
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดจังใดนี่
เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนม
อืม
อ่า โอ้ย
ขางหัวขางสวนน้ำ
มันมากึงเอาต้นมันโลด
ใส่ต้นมันอยู่ไส
นี่เด้ต้นใหญ่มันนี่
ต้นใหญ่นี่นะ
เออ
ห้วยเขาสิให้อยู่บ่
แบกไปเลยอะเนาะ
ขางหัวขางสวนน้ำ
มันมากึงเอาต้นมันโลด
ใส่ต้นมันอยู่ไส
นี่เด้ต้นใหญ่มันนี่
ต้นใหญ่นี่นะ
เออ
ห้วยเขาสิให้อยู่บ่
แบกไปเลยอะเนาะ
นี่ค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่งค่ะ
โอ้ยแม่นั่นเรามาเก็บบักตาลมานี่
คุณได้แล้วน้อยนึง ยางช้าๆยางช้าๆขอโทษนะคะ อุ้ยตาลเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยสำนีแหละล้นสำนีแล้ว
ทางพุ่นเนี่ยฟังพุ่นเนี่ย
บ่มี
อันนี้เราอันนั้นนี่เน่าบ่
พอแล้วไร จะไปปลูกไว้ที่ดอกลูกเฮ็ดขนมขาย
ได้จำจำขี้ดินเจเดน
ไป โอ้มันจำคือเรื่องกับเที่ยวอยู่บ่
เอามันสิเป็นหยัง <laughs> ได้กระตาหนึ่ง
เออกระตาหนึ่งนี่แล้ว
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดจังใดนี่
เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนม
อืม
อ่า โอ้ย
มันว่าปลูกเว้ย นี่
ก็มันโลมเนาะ
นะ
เออก็หน่วยมัน
ผลใส่เนาะ
เออหน่วยใหม่
นี่ได้แล้ว
ใส่เบิ่ง อาจารย์
เยอะแยะเลยค่ะ
อาจารย์ได้ไปนวดไว้ให้ลูกให้เต้า อืม
นี่ลูกมันเต็มเลย
เราคืออยากกินขนมตาลนะวะเรามาเก็บบักตาล อืม
เอาได้ข่อยเต็มกระตาเนี่ย
เราคืออยากกินขนมตาลนะวะเรามาเก็บบักตาล อืม
เอาได้ข่อยเต็มกระตาเนี่ย
<laughs> ได้กระตาหนึ่ง
เออกระตาหนึ่งนี่แล้ว
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดจังใดนี่
เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนม
อืม
อ่า โอ้ย
เมื่อวานนี้ได้เฮ็ดเต็มกระตา โอ้ย มื้อนี้ได้บักคือใบใบตองคือเหี่ยวๆตะเลียง
บ่เป็นหยังดอก
เต็มกระตาเลยบักตาล
โอ้โห
เขาไปเจ็บเห็ดเท่าเจ็บบักตาล
เอาละ
จะไปปลูกไว้ที่ดอกลูกเฮ็ดขนมขาย
ได้จำจำขี้ดินเจเดน
ไป โอ้มันจำคือเรื่องกับเจ้าอยู่บ่
เอามันสิเป็นหยัง
บักตาลเก็บบักตาลจ้าเมื่อวานไปเก็บเห็ดมื้อนี้ไปเก็บบักตาล
เก็บบักตาล เออ เอาไป
มามามาเห็นดูหน่อยนึงอุ้ยขอโทษขออภัยเด้อเขาเด้อคือใบใบตองคือเหี่ยวเหี่ยวตะเลียง
บ่เป็นหยังดอก
ตาลเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยสำนีแหละล้นสำนีแล้ว
ทางพุ่นเด้ฟังพุ่นเด้
บ่มี
อันนี้เลาะอันนั้นนี่เน่าบ่
ไป พอแล้วอะไร ขอโทษนี่เด้อจ้าเด้อขอเจ็บปากตาลเนี่ยมันหล่นลงมาแล้วจะไปขนมปากตาลค่ะ
เก็บ เก็บออกจากป่าเขาให้เพิ่น <laughs> ได้กระตาหนึ่ง
เออกระตาหนึ่งนี่แล้ว
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดจังใดนี่
เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนม
อืม
เอาเอาเอา โอ้ย
มันว่าปลูกเว้ย นี่
ก็มันโลมเนาะ
นะ
เออก็หน่วยมัน
น้ำฝนใส่เนาะ
เออหน่วยใหม่
นี่ได้แล้ว
ใส่เบิ่ง
คือใบใบตองคือเหี่ยวเหี่ยวตะเลียง
บ่เป็นหยังดอก <laughs> ได้กระตาหนึ่ง
เออกระตาหนึ่งนี่แล้ว
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดจังใดนี่
เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนม
อืม
เอาเอาเอา โอ้ย
ขางหัวขางสวนน้ำ
มันมากึงเอาต้นมันโลด
ใส่ต้นมันอยู่ใส่
นี่เด้ต้นใหญ่มันนี่
ไป
นี่
ต้นใหญ่นี่นะ
เออ
ห้วยเขาสิให้อยู่บ่
แบกไปเลยอะเนาะ
ขางหัวขางสวนน้ำ
มันมากึงเอาต้นมันโลด
ใส่ต้นมันอยู่ใส่
นี่เด้ต้นใหญ่มันนี่
ไป
นี่
ต้นใหญ่นี่นะ
เออ
ห้วยเขาสิให้อยู่บ่
แบกไปเลยอะเนาะ
พี่พี่พี่ พูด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 ได้แล้วหน่อยนึง
อ่ะ
ยางซาซายางซาซา ขอโทษนะคะ โอ้ยหน่วยนี่ลดลงมาจะได้ <laughs> หลุมแบบเลยเนี่ยนี่
เออโอ้งามเนาะ
อืม นี่เอาเม็ดมันไปปลูกน้ำเนาะ
โอ้หน่วยกุลุนจิลิน
ว่าเอาเม็ดไปปลูกไว้เนาะ ขอโทษนี่เด้อจ้าเด้อขอเจ็บปากกาเนี่ยมันหล่นลงมาแล้ว จะไปขนมปากตาลค่ะ
เก็บ เก็บออกจากป่าเขาให้เพิ่น
ขอโทษนี่เด้อจ้าเด้อขอเจ็บปากกาเนี่ยมันหล่นลงมาแล้ว จะไปขนมปากตาลค่ะ
เก็บ เก็บออกจากป่าเขาให้เพิ่น
ขอโทษนี่เด้อจ้าเด้อขอเจ็บปากกาเนี่ยมันหล่นลงมาแล้ว จะไปขนมปากตาลค่ะ
เก็บ เก็บออกจากป่าเขาให้เพิ่น
เมื่อวานนี้ได้เฮ็ดเต็มกระตา โอ้ย มื้อนี้ได้
<laughs> ได้กระตาหนึ่ง
เออกระตาหนึ่งนี่แล้ว
เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดจังใดนี่
เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนม
อืม
เอาเอาเอา โอ้ย
ตาลเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยสำนีแหละล้นสำนีแล้ว
ทางพุ่นเด้ฟังพุ่นเด้
บ่มี
อันนี้เลาะอันนั้นนี่เน่าบ่
ไป พอแล้วอะไร นี่ค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่งค่ะ
โอ้ยแม่นั่นเรามาเก็บบักตาลมานี่
มันมาปลูกเว้ย นี่
ก็มันโลมเนาะ
นะ
เออก็หน่วยมัน
น้ำฝนใส่เนาะ
เออหน่วยใหม่
นี่ได้แล้ว
ใส่เบิง
ปักตาลเก็บปักตาลจ้าเมื่อวานไปเก็บเห็ดมื้อนี้ไปเก็บปักตาล
เก็บบักตาล เออ เอาไป
มามามาเห็นอยู่หน่วยหนึ่งอุ้ยขอโทษขออภัยเด้อเขาเด้อขางหัวขางสวนน้ำ
มันมากึงเอาต้นมันโลด
ใส่ต้นมันอยู่ใส่
นี่เด้ต้นใหญ่มันเด้
ใส่
นี่
ต้นใหญ่นี่นะ
เออ
ห้วยเขาสิให้อยู่บ่
แบกไปเลยเนาะเดี๋ยวมาเอายกนิ้วให้หน่อย เอออุ้ยขักเดี๋ยวมาเอายกนิ้วให้หน่อย เอออุ้ยขัก
พี่พี่พี่ พูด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 ได้แล้วหน่อยนึง
เอา
ยางช้าช้ายางช้าช้า ขอโทษนะคะ อุ้ย ขอโทษนี่เด้อจ้าเด้อขอเจ็บปากตาลเนี่ยมันหล่นลงมาแล้ว จะไปให้ขนมปากตาลค่ะ
เก็บ เก็บออกจากป่าเขาให้เพิ่น
เฮ้ยเดี๋ยวเราหน่อยนึงอยู่นะอะไรนี่เหี่ยวเหี่ยวนี่ ได้ลูกตาลนะคะ ได้ลูกตาลใส่ตะกร้านะคะ นี่ลูกหนึ่งว่าต้นเดียวมันขึ้นนี่นี่ ปักตาลเก็บปักตาลจ้าเมื่อวานไปเก็บเห็ดมื้อนี้ไปเก็บปักตาล
เก็บบักตาล เออ เอาไป
มามามาเห็นอยู่หน่วยหนึ่งอุ้ยขอโทษขออภัยเด้อเขาเด้อหน่วยนี่หล่นลงมาจะได้ <laughs> หลุมแบบเลยเนี่ยนี่
เออโอ้งามเนาะ
อืม นี่เอาเบ็ดไปปลูกน้ำเนาะ
โอ้หน่วยกุลุนกิลินเดี๋ยวมาเอายกนิ้วให้หน่อย
เดี๋ยวเอาเม็ดไปปลูกไว้น้ำ
เอออุ้ยขัก
ขางหัวขางสวนน้ำ
มันมากึงเอาต้นมันโลด
ใส่ต้นมันอยู่ใส่
นี่เด้ต้นใหญ่มันเด้
ใส่
นี่
ต้นใหญ่นี่นะ
เออ
ห้วยเขาสิให้อยู่บ่
แบกไปเลยเนาะ เราคืออยากกินขนมตาลนะวะเรามาเก็บบักตาล
โอ้โหบ่ มันซ่อนดิ ไม่น้อยก็เอาได้ข่อยนู้เต็มกระตาแล้ว
อืม
เอ้ยพี่พี่พี่ พูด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 ได้แล้วหน่อยนึง
เอา
ยางช้าช้ายางช้าช้า ขอโทษนะคะ อุ้ย เต็มกระตาเลยบักตาล
โอ้โห
เขาไปเจ็บเห็ดเท่าเจ็บบักตาล
เอาละเดี๋ยวมาเอายกนิ้วให้หน่อย เอออุ้ยขัก
เมื่อวานนี้ได้เห็ดเต็มกระตา อุ้ย เมื่อนี้ได้บัก
อาจารย์
ตาลเยอะแยะเลยค่ะ
อาจารย์ได้เป็นหนวดไว้ให้ลูกให้เต่า
บ่มี
อืม
นี่ลูกมันเต็มเลย จะไปปลูกไว้ที่ดอกลูกเฮ็ดขนมขาย
ได้จำจำขี้ดินเจเดน
ไป โอ้มันจำกี่เรื่องกับเที่ยวอยู่บ่
เอามันสิเป็นอย่าง
ขอโทษนี่เด้อจ้าเด้อขอเจ็บปากตาลเนี่ยมันหล่นลงมาแล้ว จะไปให้ขนมปากตาลค่ะ
เก็บ เก็บออกจากป่าเขาให้เพิ่น
เฮ้ยเดี๋ยวเราหน่อยนึงอยู่นะ
เราคืออยากกินขนมตาลนะวะเรามาเก็บบักตาล
โอ้โหบ่ มันซ่อนดิ ไม่น้อยก็เอาได้ข่อยนู้เต็มกระตาแล้ว
อืม
เอ้ยเมื่อวานนี้ได้เฮ็ดเต็มกระตา โอ้ย เมื่อนี้ได้บักนี่ค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่งค่ะ
โอ้ยแม่นั่นเรามาเก็บบักตาลมานี่
หน่วยนี่ลดลงมาจะได้ อยู่แบบเลยเนี่ยนี่
เออโอ้งามเนาะ
เอาเม็ดมันไปปลูกน้ำเนาะ
โอ้หน่วยกุลุนกิลิน
เดี๋ยวเอาเม็ดไปปลูกไว้นะ เต็มกระตาเลยบักตาล
โอ้โห
เขาไปเจ็บเห็ดเท่าเจ็บบักตาล
เอาละ
จะไปปลูกไว้ที่ดอกลูกเฮ็ดขนมขาย
ได้จำจำขี้ดินเจเดน
ไป โอ้มันจำคือเรื่องกับเจ้าอยู่บ่
เอามันสิเป็นหยัง
คือใบใบตองคือเหี่ยวๆแต่เนี่ย
บ่เป็นหยังดอก
บักตาลเก็บบักตาลจ้า
เก็บบักตาล เออ
ว่านไปเก็บเห็ดมื้อนี้ไปเก็บบักตาล
เอาไป
มามามาเห็นดูหน่อยนึงอุ้ยขอโทษขออภัยเด้อเขาเด้อ จะไปปลูกไว้ที่ดอกลูกเฮ็ดขนมขาย
ได้จำจำขี้ดินเจเดน
ไป โอ้มันจำคือเรื่องกับเจ้าอยู่บ่
เอามันสิเป็นหยัง
ตาลเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยสำนีแหละล้นสำนีแล้ว
ทางพุ่นนี่ฟังพุ่นนี่
บ่มี
อันนี้เราอันนั้นนี่เน่าบ่
ไป พอแล้วอะไร คือใบใบตองคือเหี่ยวๆแต่เนี่ย
บ่เป็นหยังดอก
คือใบใบตองคือเหี่ยวๆแต่เนี่ย
บ่เป็นหยังดอก